เพื่อค่ำเนี่ยได้บ่สองตุกอันนี้นะ หึ
ได้อีกบ่ตุกหนึ่งแต่นี่หาคำนี่
อันเห็นหูไว้เลยเมียนอยู่
อืมเด้หูมันบ่อึดนี่นะนี่ นี่หูมันบ่อึดนี่ แต่ว่าจะขุดบ่ได้เนาะ
มันแข็งเนาะ
แข็งบ่
แข็งอีดีเลย
เออ
แต่น้ำยังบ่ได้อาบเป็นเดือนหาอาบมื้อนี้
หากอาบน้ำ อ๋อ มันก็ดีแล้วหากอาบน้ำที่ผ่านมาบ่เคยอาบน้ำ <laughs> น้ำบ่อาบก็ได้เนาะ
ใส่ชุดกันเปื้อนย่างไปหาคุดอีปูนะ
เอามาใช้เนี่ย
มาเดี๋ยวในบ้านแล้วเขาให้
อืมทนเอาให้อีกสุดกระเปื้อนก็ได้ โอ้ปกติชุดนี่เงินลายได้ชุดนี่เงินลายบ่น่ะ
แม่น แม่น มีเงินหลายบ่อยู่ในนะ
อ๋ออันนี้ก็ทุกน้ำมา
อื
ทุกน้ำกินได้
ม ลูกน้ำกิน เราได้กับปูลายเลยพี่น้องเอ้ยเออเบิ่งกับปูก่อน
ได้อีปู
บ่ได้ซับบ่โอ้ยซับน้ำอันนี้นะ คือซับน้ำ หืม
ครับเอาเลย
ซับเอา อืม
เดี๋ยวว่าขุดเอาโลดบ่ซับเป็นจังได ขุดแล้วจกเอาโลด เพื่อจะได้อีปูเมื่อ เปลี่ยนยาสูบเพิ่นว่าเป็นหนี้ยาสูบเลยนี่นะ
เป็นนี่จะสูบ เท่าไหร่ สี่พัน
สิบพัน
เป็นหนี้จักมือแล้ว เอาเพิ่นมานะ หรือว่าเอามื้อนี้
เอาบ้านนี่
สูบไปแล้วยากะ
เบิดแล้ว
เอากินนี่ก็เห็นทื่นอยู่สักกองนึงนะ เอามาทางไหนกินนี่นะหรือว่าไปติดเอามาอีก
เช่นเอาบ้าน
เอาเซ็ตอะไรดิชาวบ้านนี่สองชงเบิดแล้วบัดนี้ยังอยู่
ยังอยู่สองกอก
เบิดแล้วสิสูบใช่บัด
ว้าวว่า ว่าว่าสูบมือละมือละซอง เซ็นมาซองซองเบิดมือหนึ่งตัวน้ำว่าสิ่งนี้
แม่น
<laughs> สรุปแล้วสูบมือละจักซอง
ทำ อยากสูบก็สูบนะ
อืมถ้าจะสูบก็สูบ
นั่น
มันบ่มีกำหนด
คันว่ามื้อใดอยากสูบนี่เบิดเป็นสองสามซอง คันมื้อใดบ่อยากสูบนี่สองกอกสามกอก
นั่น
มื้อใดมีบ่มื้อใดบ่ได้สูบจังนี้นี่
บ่มี
มีอยู่บ่
บ่จริงนี่
บ่าวสิงว่าหาขุดกระปู ไปใส่หนี้ว่าสิซื้อเอาน้ำบ่าวสิง สิบพันกีบเดี๋ยวนี้แต่ว่าบ่าวสิงว่าบ่ขาย สิเอาไปใส่นี้
เป็นมาอยู่
เจ้าขายให้ค่อยแล้วก็เอาเงินไปใช้หนี้มันสิบ่ดีกว่าบ่ หรือว่าไหนใด บ่สิง ฮะ น้องบ่แอน หรือว่าเพิ่นบ่เอาบ่เงินน่ะเพิ่นเอาแต่กระปูบ่ บ่าวสิงจักได้ใดเนาะว่าคุณปูไปใช้นี่ใช้ค่ายาสูบว่ะ
กระปูใส่นี่เด้เพิ่นอยากกระปูเด้
โอ
เพิ่นอยากกระปูมันจะได้เงิน
้ ข่อยสิซื้อนี่เฮ็ดได้จ้ะ เจ้ากับได้ใช้ได้เงินจ้ะเจ้าบ่ได้ขายกับปูให้ข่อย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วกันอดเลยบ่าวกับไผว่าจะได้กินกระปูมื้อนี้ เราบ่ขายนะบ่แอนเราบ่ขายข่อย เชื่อแม่บ่แอนเจ้านะ แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้กินจ้ำกระปูสีมือบ่าวสิงคุด ว่าสิซื้อเอามากิน สุดท้ายแล้วบ่ได้ซื้อจ้อยบัดนี้นะ
คนก็เบิ่งทำแปลกๆเนาะใครกายมาก็เบิ่งว่ะ
เบิ่งว่าสิงคุดกระปูเด้บ่สิงหัวหยุ่มหยุ่มวะ
เออเบิ่งบ่สิ่งบ่หรือเบิ่งเอาว่ะ
เบิ่งบ่สิง
<laughs> เบิ่งบ่สิ่งบ่ว่ะ ใครกายมาก็เบิ่งใครกายมาก็เบิ่ง เออนอนกู
ไปใบหูจนมองบัดนี้
เออจนหมอโอ้
ปาดโตอึบ
โอ้บ่สิ่งคนกระปูพี่น้องเอ้ย
ปาดโต ยังบ่ได้ถึงแน่น่ะ
ทานบ่
ยังยังยัง
ยังบ่ถึงเลิกได้หูนี่น่ะข่อยแย่มึงเลิกได้
อืม
เป็นแคนพุ่นได้หูนี่น่ะ บ่าวสิงตอนนี้วิกฤตลำบาก ลำบากหลาย ว่าว่า วิกฤตเรื่องเงินนี่บ่แม่น เอาเงินอยากซื้อกระปูบ่ยอมขายเดี๋ยวนี้นะ อยากได้เงิน
อันนี้มันไต่ออกในคาเจ้าน่ะ
บ่แม่น
พูดขาขาขวาขวาเบิ่งขวา
อยากได้กระปู
ขาเบิ่งขวามัน
นี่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 มันจะเข่า
ครบหำเลยน่ะ
เข่าคบหามเจ้าอะไร นี่หามเพิ่นห้องโอ้ยนะฮะ
โอ้เราเอาใส่กันตั้งหากเด้อคนละกระป๋องเด้อ
เราเต็มหันแล้วถอดกันนี้
อืม
ในไร่ชองอันนี้แหละเราจะเอาเมื่อได้จะสูบสองช่องแล้วอ่ะนะ
อืม
เป็นสิบพันกีบนะคันว่ามือเปลี่ยนยาสูบกะอันนี้อยากซื้อสิบพันน่ะตุกหนึ่งบ่ขาย
ทันเลย จกเอารถก้มจกเอาเลยนะ โอ้
แล้วเมื่อขายนะสองสองตุกสองตุกอย่างนั่นต่อสิบพันอันนี้ข่อยอยากซื้อตุกหนึ่งสิบพันบ่ขาย
มันทัน นี่นี่หูใหญ่นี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 ่หูใหญ่ใช่นี่
อืม บาดนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวสิงสิงขนองนาสาขนองนิ่ง
นี่ นี่
ปรับมักชิบแล้วบัดนี้ฮะ
สิงสินลาย
สิ่งสิ่งลายบ่มี บัดนี้เนาะ โอ้ บ่าวสิง ในที่สุด ชีวิตก็มาฮอดจุดนี้จนได้
สิงสินลาย ให้ก็เบิ่งแต่บ่สิงมักบ่สิงนะผู้สาวขับรถผ่านทาง
ยุ่มยุ่มใช่เนาะ
ยิ้มแต่บ่สิง ตัวมักเฮาบ่มักบ่สิงว่ะ ส่วนหลายยันมักบ่สิ่งแหล่หลายกว่า
เออโธ่ แม่น บ่สิงขยันเฮาบ่ได้ขยันเพิ่นสิมักนี่ ห่านทางนี้กะ โอ้ หัวยุ่มเดี๋ยวเบิ่งบ่สิง
เออสิ่งหัวใส่เปื่อยเปื่อยปุ้ย ไปจักยาฮู้จักเขาบ่ว่าสิ่ง เขาครัวใช่จ้ะ
บ่สิงกับหัวจะเข้าอีกเด้ ว่าบ่ฮู้นะ
พันอีกเลย ก็ตื่นแต่หูกระปู
มันตื้นโพดละวะอันนี้นะ ใบหูบ่ได้มองจังนี้นี่
เฮ้ย
ใบหูบ่ได้มองจังนี้เนาะ
แม่นนะหูกระปูนี่นะ
แม่นบ่ว่าสิงหูกับปูคือตื้นแท้ หูเอียนมาจัก อ๋อ บาดนี่ ถึงแล้วบ่บ่สิง ฮะ
ทันแหละ โอ้สิ อืม
ไวอะลีนี่ฮะ เขาเดี๋ยวถึงเขาเดี๋ยวถึงอะนะ
มันเป็นอย่างคือคืออย่างคือพันดิ แก่ยังนี่บ่
แกน้ำ
แก่ไม่ขาดแท้นี่
แกน้ำไหน แกดินทรายเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยกามาฮอดนี่บ่มีหยังหลายกะ พา
เอาเงินให้บ่าวสิงบ่
มาเบิ่งบ่าวสิง
สิเอาเงินซื้อกระปูน้ำบ่าวสิงบ่
ปู ซื้อกระปูนั่นก็บ่ขาย
เฮ็ดจังได๋ฉบับนี้
จำเป็นต้องให้ชื่อแล้วเฮาเป็นคนใจบุญอยู่แล้วบาดนี้
เนาะ คันว่าชุมอ้ายให้ซื้อก็สิเอาอยู่บ่บ่าวสิงเงินนี่ ฮะ คันว่าสิซื้อกระปูกันน้ำเจ้าเจ้าก็บ่ขายเลยได้ ให้ซื้อแนวบ่
โอ้ยเห็นว่าก็ได้
สิซื้อกระปูบ่ขายเดียว โอ้ยบ่าวสิง
นี่ก็บ่ขายสิบายก็บ่ให้ เกินไป
บ่าวสิงตั้งบ่จักมีน้ำใจเนาะ อยากซื้อก็บ่ขาย
เอาซะเอาบ่สิ ลงมือเอาเด้อ
จุบบ่อย่าสูบสองช่องนะ บ่ว่าสิจุบบ่
เอามากระปูฮะ ให้อีกเอ้ยเอาซะเอา
ไอ้
โอ้ย
เอามากระปูกับกระปูบานี่ ช่องสิให้
เออ
ชาวพันธุ์นี่เด้ซื้อกระปูตุกหนึงนะ หรือว่า สิเอากระปูไปใช้นี่สิเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นบ่
บ่นี่ไป ใส่นี่เขาเนี่ย
ใช้อันตัวยังบ่ทันใช้นี่จ้ะ ฮะ
ไปเซ็นเอายาสูบของวานนี่ เลยไปรอให้เขาเนี่ย
อันน้ำ น้ำว่าทางสีน้อยนี่สิเอาไปให้เขา
ไปให้เขาในเพื่อนในบ้านเขาแหละเพื่อนกันข้า
โอ้ แล้วบัดนี้
อ่ะพี่น้องเอ้ยขอตัวลำลาอีพีไปก่อน
ใช้อันตัวน้ำกระตุกจ้ะ เอามาขายตัวน้ำกระตุกนะ สิชื่อนี่ ขายบ่สิชื่อนี่มาสิบพันนะ
ซื้อกับขายบายกับให้ตัดคลิปลงจ้ะ
โอ้ยจ้ะพี่น้องเอ้ย ซื้อกับบ่ขาย ขอซื้อตัวละห้าพันกับบ่ขายเลยนี่นะ จะเป็นก็สิได้ให้ซื้อแล้วบัดนี้บ่าวแอนเอ้ย เฮาใจบุญอยู่แล้ว เอาบ่
อ๋อแล้ว อยู่ดีแม่ไม่รู้คน
ขอบใจเด้อ
ขอบใจอยู่ดีแม่ไม่รู้คน
ปั๊บมักชิป อยู่ดีมีแห้งเบิดชุขู่ชุคน คนกระถอกกระทางก็ให้อยู่ดีมีแห้งเบิด อย่าบอกแล้วไปซื้อมาบินนะ เนาะ
ตัดคลิปก่อน
สุมามาบ่ให้ได้มานาบานา ว่าไปซื้อแนวกินเด้อซื้อนมซื้อนิ่มแนวกินแนวมีแห้งผู้ แนวมันสิต่ออายุยืนยาวพุ่น อันนี้หาคุดอีปูก็เพื่อจะได้เบิ่งแน่เจ้าคุดเบิ่นมือยังบ่ได้ฮอดสิบพันน่ะ อันนี้ชุมามาซื้อโตละห้าพันกีบยังบ่ขาย
โคตรโหตัวละห้าพันนั่นสี่ตัวนี่
ตัวแม่คือตัวขอยบอกให้คุดตะบิดตัวแม่ตุ้ยดำๆเนาะมันน่ะซั่นน่ะ คักกว่าซั่นน่ะ อ้ายพี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิต ของบ่าวสิงสิ้นลาย
สิงดง
สิงดงสิงป่าหา เล่ร่อนขุดอีปูตามถนนหนทางไปนี่แหละผู้ชาวการมากกับหัวยิ้มเป้ยเป้ยใช่เห็น บ่าวสิง ดุขุดอีปู ถามชื่อบ่ขายเด้ บัด จะว่าเมื่อให้ผู้สาวชื่อจักนี่บ่
เอาไปให้เขาเจ้า
ให้ผู้ใด
ห้านค่าตรงนี้หักค่า
แม่นบ่เอาให้เขาเจ้ากับพ่อแล้วใน กระถางนั้นน่ะ ทางสีนะบัดนี้ คุดตีหาคำนะจะไปให้ผู้สาวบัดนี้นะ
ไปให้เขา
มาแม่นเด้บอกแอนเด้
ไปให้
ไปให้ผู้เฒ่ามา
แม่น
ค่ายาสูบ
บ่บอกกินว่าแม่นคุดอีกตีหาคำไปให้ผู้สาว
ไป
ป้าโตมีผู้สาวบ่เดี๋ยวนี้นะ
ที่ค่ายาสูบเด้
แม่นอยู่ที่นี่ค่ายาสูบกัน ได้เงินเอาไปให้แล้วค่ายาสูบนะยังเหลืออีกยังได้ซื้ออีกสองซองมานี่ แล้วอีปูนี่จะไปให้ผู้สาวบัดนี้
นี่
ฮะ โอ้อีปูสิไปให้ผู้สาว ยิ้มในบัดนี้ว่าถือคอแล้วบัดนี้ อีปูนี่เพิ่นจะไปให้ผู้สาวพี่น้องเอ้ยทางบ่าวสิงก็ดีเพราะว่าเงินได้แล้วไปให้ค่ายาสูบกะยังยังเหลืออีก ได้เงินแล้วจะไปซื้อยังคันเอาอีปูไปให้ค่ายาสูบนี่เอา ไอ้ถามสิไปซื้อยังเงินมานี่
ไม่เนี่ยโอ้โห
ยังบ่ฮู้จะแน่ซื้อเดี๋ยวนี้นะ
งาน
เอาเลยเด้อบาทนี้ บ่อยากเชื่อแล้วว่าขุดปูไปใช้หนี้ซะบัดนี้ ขุดอีปูไปให้ผู้สาว หัวยุ่มๆแบบนี้นะ อ้าแม่นแท้ๆพี่น้องเอ้ยบ่าวสิงนี่ สิงบ่ได้สิ้นลายเด้เนี่ยเชื่องลายไว้ในพี่น้องเอ้ย คักแล้วบ่าวสิงเป็นแน่นี่ ปรับหมักซิบเลยแล้วหาหุดอีปู กินข้าวแรง มีบ่ข้าวแรงกินนี่ มื้อนี้กินหยังแน่แล้วสามมื้อนี้นะ
ยังยัง ยัง
ข้าวก็บ่ได้กินกินแต่น้ำ
แม่น
ปาโธพี่น้องเอ้ย จักมื้อแล้วบ่ได้กินข้าวอยู่ถามเอาจักมื้อแล้ว
พวกเราสีมือเลย
สามสี่มื้อแล้ว มีก็บ่ได้กินไข่ก็บ่ได้กินเดี๋ยวนี้นะ เฮ็ดจะได้บ่แอนบัดนี้มีก็บ่ได้กินไข่ก็บ่ได้กิน ข้าวบ่แอนบ่ได้ไปซื้อ ไปส่งให้นี่บ่ได้กินเนาะไข่ก็มีนะ โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิต ของบ่าวสิง ตอนนี้ป๊าโธ่รถแซงกัน บึ้มมื้อนี้ ตอนนี้ลำบากหลาย ลำบากอยู่บ่ตอนนี้
อ่าลำบาก
ลำบากหลายเนาะ อยากได้เมียอยู่บ่ อยากได้อยู่บ่เมียน่ะ
อ่าอยากได้อยู่
อยากได้อยู่ เอาบ่ปัญหาอย่ามาตอน สิเบิ่งแย่งเขากุ้มอยู่บ่ คำเบิ่งแย่งเขากุ้มน่ะจะเอามาต้อนเมีย คันว่าเบิ่งแย่งบ่กุ้มแหละบ่เอามา <laughs> นี่แหละพี่น้องเออชีวิตของบ่าวสิง ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควรพี่น้องเอ้ย เดินทางมาบังเอิญพ่อบ่าวสิงขุดอีปู ก็คิดว่าเพิ่นขุดขายก็แวะมาว่าสิถามชื่อน้ำเพิ่นแต่เพิ่นว่าขุดไปใส่หนี้ใส่สินพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาเงินให้เพิ่น สิบพันกีบ บ่าวกับไผกะ แล้วทางบ่าวแอนแน่ก็สิบพันเป็นสามพันพี่น้องเอ้ยพอได้เพิ่นซื้อนมซื้อ ต้มขนมกิน เพราะว่ามีเหือมีแห้งอะไรพี่น้องเนาะ จังไดก็ซอยกันไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได มาฮอดตอนนี้ก็คือเห็นอะไรพี่น้องเอ้ยชีวิตเราก็ดีว่าทุกข์หลายลำบากแห้งเนาะบ่าสิง ซึ่งแท้บ่าวสิงห์นี่ อย่าให้อย่าให้นะบ่าวสิงห์ อย่าให้ บ่ได้กินข้าวสองสามมื้อนึงก็ให้ อดเอา
ให้ใช่ป่ะ
อย่าให้อย่าให้อย่าให้อดเอาอดเอาอย่าให้อืมเฮ็ดจังได๋ถ้าเฮามันแนวนั้นเฮาก็อดเอาได้ทำใจได้เฮ็ดจังได๋เฮาเลือกชีวิตแบบนี้เด้ อันนี้เว้าเลยอย่าให้ อย่าให้อย่าให้อดเอาเฮาเป็นลูกผู้ชายเฮาต้องเข้มแข็งได้ เฮาต้องสู้ๆได้อย่าให้ได้ ว่าบ่ได้กินข้าวหลายมื้อเลยอย่าให้ยังยังเขาก็บาปอยู่ข่อยก็ดี เฮ็ดจังได๋ซะเนาะ เมื่อยแล้วบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่สิง คนเฮามัน กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเด้ เฮากินข้าวอิ่มหนำสำราญเฮาก็มีเหือมีแฮง นั่นนี่บ่ได้กินข้าวสองสามมื้ออดบ่ได้คือข่อยนี่ ตายก็บาปอยู่ข่อยก็ก็บาปจะอยู่บ่สิงไง บ่ได้กินข้าวกินน้ำก็หลายมื้อหลายเว้นแล้ว มาลองจองจอยแล้วต่อไป ยันมันต่อมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเฮาอีกเนาะ ในระยะยาวนะ แม่นอยู่ตอนนี้เฮายังมีเหือมีแฮงภูมิต้านทานเฮายังสูง มันเฮามีอายุหลายขึ้นไปบัดนี้ โรคกระเพาะกระเพาะแล้วจะมาเยือนเฮา บ่สิงซึ่งแห้งเลยนี่พี่น้องเอ้ย อย่าให้บ่สิงอดเอาสู้ๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่ามาเลยกะบ่สิงกันน้ำตาจะเกิมหน่วย
ไอ้เบิ่งไปใจแท้
โอ้ นี่แหละชีวิตคนเฮาพี่น้องเอ้ยจังไดกะ ถ้าว่ามีผู้รักผู้ใหญ่อยากช่วยเหลือเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เป็นมีมาม่าปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยก็ สามารถช่วยได้พี่น้องทางบ่อสิงก็ตอนนี้ทุกข์ยากลำบากหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยว่าว่าบ่ได้กินข้าวสองสามมื้อแล้วก็น้ำตาเกิ่มหน่วยพอก็ดี อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควร ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เด้อเบิร์ดสุขูสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาลาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปจงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งสุขกายสบายใจ ร่ำรวยเงินคำตลอดปีตลอดไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องสบายดี